ก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนและหน่วยสำรวจทุกท่าน ตอนนี้มีไททันจำนวนมากกำลังตรงมาที่เมืองของเรา ขอให้ประชาชนทุกคนสวดมนต์อยู่ในบ้านไว้ และหน่วยสำรวจทุกท่านไปประจำหน้าที่ที่ประตูหนึ่งไว้
โอเคนะจ๊ะ
โอ้โหบินกันเป็นลิงกันเลยทีเดียวเชียวครับผม บินกันเป็นลิงกันเลยทีเดียวเชียวครับผม
何？お前はもう死んでいる。
ผมเดี๋ยวลิงบินได้เหรอวะไม่ได้ดิ มาแล้วครับแล้วปุ๊บเจอตัวแรกครับตัวนี้เราเกาะแขนอีกครั้งหนึ่งครับแล้วปาดแขนไม่โดน ไปเกาะขาเขาอีกสวยครับ ตรงนู้นเยอะนะครับผมเราต้องจัดการตัวผม แล้วก็ล่างมาอย่างนี้แล้วฟันคอสวย ตรงนู้นคือเยอะมากครับผมต้องดูดีนะครับผม เล็งไงได้ให้มันโดนตัวหลังก่อนตอนนี้คือผมนะครับผม แล้วเกาะหลังอย่างนี้ฟันเข้า ต้องหามุมดีๆนะครับผมไม่งั้นเราจะเข้าไปแห้งแน่นอน เอานี้แหละ คอชัดๆเลย ดอกนี้คอชัดๆเลย สวยครับ ขอตัวนู้นก่อนแล้วกัน เฮ้ยไม่ขึ้นโดนสวย จะจัดไปกลับไปจัดการแน่แต่รอก่อน มา ตรงนี้ก่อนเลยเอามาใกล้เหรออือ เอามาใกล้กันเหรอเฮ้ยอือ สวยโดนโดนหน้าไปหนึ่งที ฟันคอสวย
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
เอ้ยไม่นะ skill สองฟันแขนสวย เอ้ย จบแล้วเราไม่ เล่นทำพลาดเล่นทำพลาดสวยโอเวอร์เลอร์เลยจังหวะนี้เออ ไปครับผมสวยครับ โอเคเมืองนี้ อย่างที่คิดไว้ มีเยอะมาก เก็บให้หมดเลยเพื่อนเราโดนกินเพื่อนเราโดนกินเพื่อนเราโดนกินสวยโอ้โห ตรงนี้มีอยู่สี่ตัวนะครับผม ดูสี่ตัวมันมาจากไหน ไปครับเก็บให้หมดครับจังหวะนี้ เหมือนมันจะเหม่ออะไรไม่รู้ ไม่ไม่ไปทางนี้ก่อนครับผม ขึ้นข้างบนก่อน ทางนี้ก่อนครับผม เฮ้ย อือสวยครับตายแล้วตัวหนึ่งครับผม ได้มีตัวหนึ่งตรงนี้ ตัวสุดท้ายผมเห็นอยู่ตรงนู้น ผมขอแล้วนะ ขอรับตัวสุดท้ายไปแล้วนะ เฮ้อ เฮ้ย เฮ้ย คืออะไร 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 วู้ฮู้คืออะไร วู้ฮู้